สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับ มื้อนี้มาฟังปู่ตานะครับ บอกแม่สมพรตัวใดนะครับเนาะ ครับ สิเด็ดทางใด มาเมืองจากทางช่องเสี่ยเอกนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับเนาะ ครับ
อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้รวมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิต
เอาบัดนี้เซาเมื่อยซะก่อน <laughs> เซาเมื่อยซะก่อน จั่งนิมนต์ปู่ค่ะ
ทุกข์หลายเด้ ทุกข์บ่มีเสื้อผ้า ทุกข์บ่มีหลังคา พอได้ต้นพอได้
เอ้า เอ้า มื้อนี้มีปู่ตามา ปู่ชีผ้าขาว ตามบ้าน ตามบ้าน ว่าซั่น ปู่ชีผ้าขาวว่า เอ้า นิมนต์ปู่ตา คารวะ ว่าซั่น ลูกหลานมารำคารวะสถานที่ สถานที่แห่งนี้ พร้อมกับปู่อนันตนาคราช สุโกธนาคราช พร้อมกับพระสังกัจจายน์เนาะ อันที่ลูกหลานได้สร้างมาแล้วลูกเรา มีพญานาคเจ็ดเศียรสององค์ พญานาคเจ็ดเศียรสององค์ เด้อ ทางหลังมือนี่พญานาคเจ็ดเศียรสององค์ พร้อมกับช้างพระสังกัจจายน์ แต่ว่ามื้อนี้พระสังกัจจายน์มา 59 รูปนะ พระสังกัจจายน์มา 59 รูป
ครับ
บ่เอาหลายใหญ่ค่ะ กินน้ำบักพร้าว มันจังสิเสียงดี
ครับ
ลูกหลานจังสิได้ยินเสียงพ่อเนาะ
ครับ
จังซั่น นั่น จังไกลก็เห็นดีนะ แม่น่ะพ่อว่าซั่น มาฮ้อง มาฮ้องแข่งกับพ่อว่ะ ไม่อีหยังอีกจ้ะ ระวังมันหกเหรอ ไม่หก นั่น มาตอบอีกแล้ว จะเฝ้าบอกก่อน พ่อสิบอกอยู่ใจอยู่ กินน้ำมะพร้าวก่อนได้ไหม เสียงนกเสียงกาน่ะ
ปากเลยนะปู่
มาถอดมาแขกคือหยัง กินน้ำมะพร้าวก่อนกับหยังวะ พ่อเกินได้ ได้กาหน้านะ ปาดที่โทษ ปาดที่โทษ ว่าเท่าไหร่เพียงเท่าไหร่นะ ไก่ก็เป็นเก้า มาคักมาก
ไก่มันมาหาตัว
ขอวอนท่านเทวาทุกเหล่าลูกมาขอเถิดเจ้ามาวอนไหว้ลูกแง่
ไก่มาห้องทัก ไก่มาห้องทัก เอาเครื่องกาเอาเข้าไป ทั้งเสียงนกเสียงกาเสียงไก่นะ มีทุกอย่าง
ครับ
มือนี้ด้วยบุญบารมีแล้วลูกด้วยบุญบารมีเข้าจังได้ฉากถึงทอดมือนี้เนาะลูกเนาะ
ครับ
พ่อลูกหลานได้มาทักการะบูชาสถานที่แห่งนี้ แดนที่ศักดิ์สิทธิ์ ต่อไปคือได้ค่ะ แดนนรกให้ลูกให้หลานได้เบิ่งได้ชมแล้วลูกเด้อ
ครับ
ให้ได้มาดู มาดมสวนบ้านนรกมีจริงไหม ท้าวเวสสุวรรณ ก็ถือไปนามาหลังพอ ถ้าทั้งกระจาย มาร่วมอวยพร ให้อีร่างละทำงานให้สำเร็จ สำเร็จท้าวเวสสุวรรณ พระสังกัจจาย59 59มี59พระองค์ ใจเอามาเบิ่งดูพระสังกัจจาย เอามาเบิ่งจัก องค์ดู องค์นึงเขาเขียนมาเท่าไหร่ พระสังกัจจายรุ่น90ใช่ไหม
ครับ
พระสังกัจจายรุ่น90มีทุกพระองค์ว่ารุ่น90นะ
ครับผม
มาร่วมอำนวยอวยพรให้ลูกหลานทำสำเร็จให้ได้เทศได้ฐานแล้วลูกเด้อด้วยบุญบารมีของอีนางหมาพาคือข้า พอ แตกคือว่าพอว่า แตกว่าพอใครแตกคือไปงานอย่างนี้ได้ ส่งเสียงตามลมมาเนาะ รู้จักไหมถ้าแตกมันบ่ขัง
ครับผม
ถ้าบูชามันขัง
อืม
คำว่าขังคืออะไร ขังให้ได้เงินได้ทองแล้วลูกเด้อ
ครับ
ถามหลักพระสังกัจจาย งวดนี้งวดนี้มาวันงวดหน้าและงวดนี้คือวันที่หนึ่งแล้ว พระสังกัจจาย59พระองค์ มาร่วมอำนวยอวยพรให้ลูกให้หลานได้สร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณ ด้วยจำนวน บูชาพอบูชาจักบาท บูชากี่บาท พระสังกัจจายก็เลยตอบไปว่า97 บาท
97 บาท
97นะลูกเด้อ
97
97นะลูกนะ
97
แล้วสิได้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาเรื่อยบุญบารมียกมาหมดขาด เอามาหมดขาด นานตัวนานตัว นี่ล่ะ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเด้อลูกเด้อด้วยบุญบารมีองค์ปู่สังกัจจายองค์รัก97 97 97ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยทุกผู้ทุกคนด้วยบุญบารมีปู่ที่พระขาวปู่ตาประทานพร
สาธุสาธุสาธุ
เอาไป อีนางนาคน้อยองค์ละ9 เกศ9 เกศนะลูกนะ
ครับ
องค์ละ9 เกศ อย่ามาข้างแล้วมาหันคือว่าหา
โอ้ไปยิ้มจักองค์นะครับข้างหลังครับ
ของดีนะเอามาลูก อันนี้ของดีเอาไป
พูดมาได้นี่ได้ปูเด้อ
อันนี้ของอีนางปัทมาวานเอาไป อันนี้ของนายจ่อยผู้ติดตามพ่อเอาไป อันนี้ของอีนางนาคน้อยไปไหน อย่าหยิบสองหยิบหนึ่งก็พออีนางขายเหี่ยไปทางไหนอีนางขายเหี่ย เออ อีนางขาเงาอยู่ทางไหนอีนางก้านยาวอย่าเข่าดีด้วยอย่ามาใกล้นะ เอออีนางกองก่อยไปไหน
จ้าปู
อ้าวจังคือได้ไหมบักเสียเอกไปใช้บักเสียเอก
ครับก็ไปปู
เอาไปหยังอีก เออของอีนางนัชชาไปไหน เอออยู่จังหวัดหลวงว่าไปใช้อีนางนัชชา เออ บูชาขององค์ก็เอาไป9 เกศเอาไป9 เกศหมดดัง ของอีนางแตงโมไปไหน ตรงนี้เอาไปค้ำคูณนะลูกนะ หาไม่ถูกไม่ราไม่ถูกไม่หมานแล้วลูกเด้อได้ทุกผู้ทุกคนรำรำด้วยด้วยให้ได้มาทางท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณองค์ได้ใหญ่องค์ได้ใหญ่
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาบาบีเอาไปเลยอีนางตุ๊กตาบาบีไม่ได้มาหาพ่อเลยเรื่องนี้พ่อจะฝากไปให้อีนางตุ๊กตาบาบีสัก9 เกศ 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 ให้ได้เรื่องเด้อให้ได้ทุกผู้ทุกคนทั่วโลกนั่นล่ะ ให้ได้ช่วยกันช่วยกันถังแล้วลูกเด้อ ได้ทั่วหน้าทั่วตา น้ำน่ะเพิ่นมาประทานพรให้เราเด้อ59พระองค์ องค์ละ9 เกศ 9 เกศ 9 เกศ บ่เพี้ยนไหมบ่พอบ่เพี้ยน แน่นอนบ่พอแน่นอน ได้หลายบ่พอขั้นได้หลายได้หลายขั้นชื่อหน่อยได้หน่อย เนาะ
ครับผม
ที่ได้มาช่วยกันช่วยกันสั่งเสริมบารมีตัวเองแล้วลูกน้อง ไอ้ทางไม่ดีได้ทุกผู้ทุกคน ท้าวเวสสุวรรณ เพิ่นรับรู้แล้วเด้อลูกเด้อจะเปิดแดนนรกเร็วๆ ไหม ด้วยบารมีอันสูงส่ง ที่ให้วันที่หนึ่งให้วันที่หนึ่งเพิ่นว่าให้วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งแน่นอนได้ถางแน่นอนวันที่หนึ่งจำได้ว่าวันที่หนึ่งจำได้ว่า
ครับวันที่หนึ่งวันสามบ่ปู
วันที่เริ่มช่าง วางศิลาฤกษ์เริ่มช่างถือว่ามัดจำสัญญากับพ่อเรียบร้อยถือว่าผ่าน
ปูวาง
ถือว่าได้คือแบบเลิก
ปูวางศิลาฤกษ์กี่โมงครับ
วางศิลาฤกษ์เหรอเอา3 โมงเช้า9 นาฬิกา 3 โมงเช้า 9 นาฬิกาสิไปว่าราชการ
ฤกษ์ยามงามดีบ่ปู่
ฤกษ์หางามดีแท้ตัว มา พระสังกัจจายน์ประทานพรให้แล้วนะ ยิ้มเอ้ยยิ้ม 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 แล้วว่ายิ้มเอ้ยยิ้ม แล้วว่าเว้านะก็เว้าบ่ถูกเนาะ แล้วว่าถูกได้แท้เนาะ โอ้ย ละฟ้าเอ้ย ฟ้าฮ้องโยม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  เดือนก้อยพร ให้ตั้งเทียง เตระรัง พูดน่ะคักบ่เถียงพอม่วนบ่ เออ เวียงว่าคุณ เวียงว่าพี่ มีบ่นอ ว่าจังได๋ว่ามาจากที่คลอง มีบ่นอ แมงเก้าชุน มีบ่นอ คักมากเลย ปาดคือเขามาถูกใจแท้อีพอ
โอ้
เอ้า ว่าจังได๋
แม่สมพรจะบ่ได้กินยาปวดหัวบ่ครับ
เออ ยังนั่งเขาปั๊บเอาอีกแล้วกูเริ่มปวดกำมับอีกแล้ว ตายแล้วว่าอีนางสมพรตายแท้แน่นอนว่ะ ปาดคือเขา ได้ยินบ่พอสิบอกอีนางสมพรเนาะ
ครับผม ครับ
อีนางสมพรเอ้ย อีนางสมพรเอ้ย เว้าจังใดก็บ่ฟังความคนเนาะ อีนางสมพร สงสัยสิได้กินยาแก้ปวด แก้ปวดเหมือนเดิมล่ะ เอาจังซี่ไป ดึง
ครับ
เอาจังซี่ เตรียมยาห้ากระปุกแล้ว
เตรียมยาห้ากระปุก
เตรียมยาห้ากระปุกไปให้อีนางสมพร พอคือหลายไปห้ากระปุก
ห้ากระปุก
ห้ากระปุก ไปปลุกสมองอีนางสมพรจักหน่อยได้ว่า
ครับผม
เขาเอา 19 เจ้าของยังไปเอา 14 ว่าซั่น เจ้าของยังไปเอา 14 ฟังบ้านฟังเมืองเขาแล้วสมพร เออ สมพร ไอ้ชื่อไปแล้วคือให้จังไรพอเผาถึงแล้วนะ หยุด ห้ามเผา เอาอีกละ เรื่องให้กูปวดหัวอีกแล้ว ปวดค่ะ ปวดอยู่หันสักการสมพรวันที่ 1 เดี๋ยวเคลียร์ เดี๋ยวพ่อเคลียร์ จะมาถามรำริรำไรผู้นี้ จะถามรำริรำไรสมพรจะถอรอแถลงดูคือแขวทั้งเพิ่ง
ครับผม
นะ
ครับ
ฝากไปบอกแล้วอีนางสมพร
ครับ
ยาถอรอแถลง เดี๋ยวนี้ปวดหัวก็กินยาไปก่อน วันที่ 1 เดี๋ยวสิถอนให้ มาคักมากเลย คักแน่เลยอีนางสมพรน่ะ บ่ได้นอนจักเทื่อจังพัดมาหาอีพ่อว่าซั่น บ่ได้ฝันดอกลูกมาเบาอยู่ผู้เดียวนะ เด็กเด็กก็บ่ได้รับได้ว่าบักคุ้นครึ่งเรา เอาบักคุ้นครึ่งมาจังสี่หลัง สมพรเอ้ย มึงไปนอนเฝ้าปู่ชาวป่ามึงอย่ามานอนเฝ้ากูถ้ากูรำคาญมึงว่า เว้าอีหยังเหมือนมึงมาขึ้นมาว่าเขาด่านะ เฮ็ดจังไดเนาะอีนางสมพรว่า คันเลขบ่ออกที่สมพรสิไปอยู่ไสเนาะ ว่าซั่นสมพรว่า บ่มีหม่องอยู่แม่นว่าอีนางสมพร
ครับ
บ่มีหม่องอยู่สิให้ไปอยู่หม่องหนึ่งเด้อ เออ คันบ่มีหม่องอยู่มาอยู่บ้านพ่อนี่ พ่อสิให้อยู่นำอยู่ดอก
มาอยู่บ้านปู่บ่ปู่
เออ
อยู่บ้านปู่บ้านแม่ครูครับ
ว่าซั่นปู่เพิ่นบ่ให้ขึ้นไปหอเพิ่น เพิ่นให้อยู่ทางล่าง
คือทุบแล้วล่ะปู่ทางหน้า
ทุบทางไหน
หน้าบ้านแม่ครูแล้ว
เอาทุบแล้วเลขมันก็ยังคือเก่าเลย มาคักมาเลย ทุบบ้านสิเป็นหยังบ่ทุบบ้านเลขที่ละ
โอ้ ครับผม
ครับ
เออ มาขี้ร้ายแท้อีนางสมพรบอกจังได๋ก็บ่จื่อละ ขี้ร้ายเนาะ ขี้ร้ายไปนะ เออ สำหรับมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ให้ลูกหลานนอนหลับฝันดีครับ เออ อย่าคิดหลายลูกเอ้ย
สาธุ สาธุ
อย่าปวดหัวหลายกูละ มื้ออื่นก็น่าสิออก มื้ออื่นให้มันเด้อ <laughs> มื้ออื่นเขาบ่ออก เขาสิออกวันที่ 1
ครับผม
เขาสิออกวันที่ 1 จะคิดหลาย เออ ผู้ใดไปดีไปชิ้นกับเฝ้าไปจ่ายเขา เขาบ่ให้ขึ้นต่อได้ <laughs> บ่คักมากเลย เอ้ย อีพ่อบอกแต่ความจริงหลายว่าซั่น ท่มละพ่อท่มก็ได้ว่าซั่น งวดนี้เป็นหนี้ผู้นี้งวดหน้า ผู้ขาไปเช่นผู้ใหม่ก็ได้ บ่กล้าย่างไปหน้าบ้านเขา อีพ่อจะปากแห้งว่าซั่น ขอแก้มือได้พ่องวด ขอแก้มือได้ว่าซั่น ขอแก้มือแม่นบ่ ได้แล้วมาเฮ็ดมาสร้างซอยกันเด้อลูกเด้อ
ครับ
เออ ทางท้าวเวสสุวรรณประตูโขงยังเหลือมากมาย วางงานไว้หลายหลาย คันบ่ให้ลูกให้หลานก็ถือว่าได้เฮ็ดได้สร้างเนาะ เอาจังซี่ โอ้ย ผู้ใดว่าพกเงินมาเนาะ มีคนพกเงินมาจัก 19 บาทวะ
มีปู่มี
เอาจังซี่ เอานำลอตเตอรี่เข้าไป 19 บาท
19 บาท
มีบ่ มีเท่าไหร่เหมาหมด ว้าย มาคักมากเลย เอานำลอตเตอรี่ไป 19 นะ
19 นะครับเนาะ เอาลอตเตอรี่
ขอนำลอตเตอรี่แล้วผู้ใดอยากได้ 19 บาทแล้วลูกเด้อ 19 บาท เอาลูกหลานเอาไปทั่วถึงกันเลย มีบ่ผู้ใดมี ให้เขาเด้อ
มา มา 19 มา
ผู้ใดมีเอาให้เด้อ 19 นะ พวกขายลอตเตอรี่น่ะต้องแจกแล้วบาท นะ
ของนางมกปู่
นี่ปู่
ใช่ไหม
น้องมก น้องมกกับ
19 บาทแม่นบ่
บ่ต้องทอนปู่
บ่ต้องทอนติ
จ้า
มีทอน
มีทอน มีทอน
บ่ทอนบ่ได้ เว้าคำใดเป็นคำนั้น
จ้า
สัจจะคือสัจจะนะ เห็นไหม 19 ได้บ่บาท
ได้อยู่จ้า
ทอนแล้วต้องเป็น 19
ครับ
แม่นบ่
แม่นครับ
ไม่รู้ 20 ทอนไป 1 บาทจะเหลือเท่าไหร่
19 ละปู่
นี่จ้า
ง่ายปานปอกกล้วยเข้าปาก
เบิดใส่เบิดพุงแล้วบ่ปู่นี่
เอานำลอตเตอรี่ได้
เอานำลอตเตอรี่ครับ
เจ้าไปเอานำดื่มแล้วดื่มบ่มี มีแต่นำลอตเตอรี่แล้ว ฮู้จักว่า
จ้า
ครับ
ฮู้จักว่า ได้แต่ลอตเตอรี่ อันนี้ก็ 19 นั่งนั่งนอนยืมจักบาทเด้อ
<laughs>
19
ยืม
ยืมจักบาท
เอานำลอตเตอรี่ 19 เห็นไหม ไหนล่ะใบหนึ่งไปทางไหน
ปู่ใส่กระเป๋า
ใช้จานเอามาทำไม เอาแต่นำลอตเตอรี่ 19 ใครอยู่ดอกพ่อบ่เอา 97 ใครเอา 97 ผู้ขาว่ามึงหายเลย ผู้ขาเอา 19 ได้คือพ่อว่าค่ะ ลอตเตอรี่ 19 19 เอาทุกเจ้าเลย 19 นั่นน่ะ
เอาทุกเจ้า
เอาทุกเจ้าเลย 19
มาแล้ว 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 เวลา เวลา
เออ
จ้าปู่
เอา 19 19 19 ใครไม่ทอน ใครไม่ไปทอนไป ทอนละ 19 ทอน
โปรโมชั่น โปรโมชั่น
ทอนไว้ ทอนไว้ คนละ
จ้าปู่นี่
เพราะว่าปู่กำลังเฮ็ด
เออ บ่ต้องทอน บ่ได้ต้องทอน เออ ต้องทอนไว้ลูกเด้อ 19 19 เข้าใจว่า 19 เอามาลอตเตอรี่เด้อ จังถึงมี 19
จ้า จ้า แผงหนึ่งปู่
เอาโชคเอาลาภ
ได้ ได้แล้วว่ะ ได้อีกแล้ว เห็นบ่
จ้า
ช่วงวันหนักบ่ไปหรอก ลอตเตอรี่ว่างวันหนักกูเข้าไปแล้ว ก็ว่าไปหรอกว่าค่ะ พอดีลอตเตอรี่เสียกออก พ่อว่า 19 ถูก กูไปว่า ไปก็มูหาอีพ่อหยิบว่า
อันนี้ 19 บาท เก็บลอตเตอรี่ทุกเจ้า
19 19 19 เขาจัก เอาแต่นำลอตเตอรี่แล้วผู้อื่นบ่เอา คนธรรมดาบ่เอาเลย เอาแต่นำลอตเตอรี่เลย 19
ครับ
มันจักบ่
ครับ
เออ เอาแต่นำลอตเตอรี่
19 นะครับ
ให้เป็นสิริมงคลนะลูกนะ
ครับ
ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน ลอตเตอรี่ก็ขายดี ขายแต่โตมันถืกให้คนเรา 19 บาท
ครับ
ได้แล้ว
ครับ
ได้อยู่ดอกลูก ได้เฮ็ดได้สร้างแล้วเด้อลูกเด้อ
ครับ
ที่ได้เฮ็ดได้สร้างทางพุทธศาสนา ทางท้าวเวสสุวรรณเร็วๆ นี้ในวันที่ 1 เมษาแล้วลูกเนาะ เป็นมื้อฉันวันหนึ่งแล้วลูก คัดฤกษ์เป็นวันดีนะ
ครับ
นั่นล่ะ
สาธุ
ร่วมแรง สาธุ ร่วมใจ เด้อ แผ่นทองเขียนรายชื่อรายเสียงมาลงหลุมนำเพิ่น
ครับ
ถึงจักว่าเพิ่นถึงได้โผดผายชาวโลก ให้ได้อยู่ชุ่มกินเด่นบ่ตกนรกหมกไหม้แล้วลูกเด้อ ซอยกันเฮ็ดซอยกันทำ
ครับ
ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเด้อ
สาธุ สาธุ สาธุ
ร่ำร่ำรวยรวยให้ถูกหวยลอตเตอรี่ทุกคน ผู้ใดมาขายมื้อนี้ได้ 19 บาท 19 บาทเห็นว่าลอตเตอรี่เขาใจไงวะ
สาธุ
ครับผม
ใจไงได้ให้ 19 ให้ 19 ทุกเจ้า เห็นไหม เขาให้ทุกเจ้านะ โอเค โอเค
ครับ สาธุ สาธุ
เด้อ
ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกัน จะได้บ่พลาดคลิปนะครับผม สำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ